ปุ๋ย SK 999 คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่กับผมขวัญชัยเปียทัศน์นะครับ ตามเวลานัดหมายเป๊ะเลยทีเดียวใช่ไหมครับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ต้องขอบอกครับว่า ใครพลาดโอกาส การรับชมวันนี้นี่ถือว่าเสียหายเลยทีเดียวเพราะว่าอะไรครับเพราะเรามีเรื่องดีมาแจ้งด้วยกันหลายเรื่องเลยทีเดียวเรื่องแรกก่อนแล้วกันครับวันนี้ต้องขอบอกครับว่าขอแสดงความยินดีกับเกษตรกรที่ได้รับโครงการนะครับใช้ก่อนชำระทีหลังนะครับเพียง300 บาทเป็นที่ฮือฮากันทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับกับการที่เขาเรียกว่าไม่เชื่อนะครับเขาบอกแล้วไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไงครับ <laughs> การที่ไม่เชื่อมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่เชื่อมันก็เกิดความกลัวใช่ไหมครับพอเกิดการกลัวก็ไม่กล้าที่จะโทรมานะครับพอไม่โทรมาก็ไม่กล้าติดต่อไม่ติดต่อก็ใช้แบบเดิมๆ <laughs> แน่นอนนะครับการที่ได้ใช้กับไม่ได้ใช้มันต่างกันโดยสิ้นเชิงไม่เชื่อก็ลองขับรถไปดูแปลงข้างๆดูครับแปลงข้างๆบ้านท่านหรือในหมู่บ้านของท่านตอนนี้คนที่เขาใช้เขามีความสุขเป็นยังไงนะครับความรู้สึกของเขาเป็นยังไงต่างจากเราไหมเขาก็เหมือนท่านแหละครับผมเจอมาเยอะครับกับวันแรกโอ้ยคุณขวัญชัยมันจะจริงเลยมันจะดีกว่าตัวเม็ดผมอย่างไรแน่นอนครับ <laughs> ตัวเม็ดท่านมั่นใจว่าจะใช้ต่อกันแน่นะเพราะว่าอะไรครับหว่านไปแล้วน้ำมากน้ำน้อยไม่รู้จะได้หรือเปล่าแล้ว <laughs> ท่านยังไม่พอเจอกรดเจอด่างเขาเรียบร้อยเลยครับเจอค่าเป็นกรดเป็นด่าง P กับ K ไม่ทำงานครับ P กับ K ไม่ทำงานหว่านเท่าไหร่ก็ตายก็ตายเท่านั้นแหละครับงานนี้ทำไมข้าวเราทำไมน้ำหนักไม่ดีข้าวโพดเราทำไมไม่สุดฝักเมล็ดไม่ถึงเล็กนะแกนทำไมถึงใหญ่อย่างเงี้ยนะครับมันสำปะหลังเราทำไม4 เดือนถึงจะเริ่มเห็นหัวครับ มันเนี่ยถ้าไม่ได้ P กับ K ไม่มีทางลงหัวให้เห็นหรอกครับ <laughs> นั้นหวานจังเลยแต่ตังเราทั้งนั้นแหละครับงานนี้นะเลิกได้แล้วครับ <laughs> งานนี้วันนี้พืชกินอาหารได้หมดกี่ทางครับ3 ทางนะยืนยันก่อนนะ3 ทางแล้วเป็นไงครับพอ3 ทางเนี่ยปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี HK99 บวกกับ SP เข้าไปเนี่ยโอ้โห สุดยอดนะ <laughs> คือเข้าแดง3 ทางครับงานนี้นะโดนรากเข้ารากโดนต้นเข้าต้นโดนใบเข้าใบครับที่สำคัญสังเคราะห์แสงนำไปใช้ทันทีเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยดังนั้นวันนี้โครงการนะครับที่เราเปิดไป สำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการตอนนี้ถือว่าเป็นผู้โชคดีก็แล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่ยังโชคเกือบจะดีนะครับ <laughs> แต่ยังไม่ได้โทรเนี่ยเดินไปดูข้างๆก่อนแล้วกันค่อยโทรนะครับค่อยติดต่อเข้ามานะครับยืนยันว่าโครงการเรานะครับโครงการประกันสินค้าเพียงขวดละ300 บาททั่วไทยเลยขณะนี้นะครับมีเวลาอีก1 เดือนนะครับในการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับคือสิ้นสุดเดือนสิงหาคมก็ต้องสิ้นสุดกันแล้วครับกับโครงการใช้ก่อนชำระตอนเก็บเกี่ยวคำว่าเก็บเกี่ยวหมายความว่าท่านประกันสินค้า 300 ส่วนที่เหลืออีก 1,600 เนี่ยนะครับ 1,600 เนี่ยท่านเป็นผู้กำหนดว่าจะชำระเมื่อไรโดยไม่มีดอกเบี้ยโอเคนะชำระตรงนะครับก็มีส่วนลดให้แต่ชำระเลยก็เต็มเต็มก็คือ 1,600 นะฮะก็คือหมายความว่าถ้าเรากำหนดเองชำระเองเนี่ยก็คือจะมีส่วนลดให้นะครับแต่ถ้าเลยไปก็คือไม่มีส่วนลดให้เอาเป็นว่าต้องจ่ายเต็มคือ 1,600 ส่วนที่ค้างก็แล้วกันนะครับทุกอย่างนะครับวันนี้ทั้ง SP และ SK นั่นเองนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับล่าสุดได้ข่าวมาสดๆร้อนๆครับกับอะไรครับกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดต้องขอบอกเลยนะครับว่า <laughs> ต้องขอบอกอีกครั้งครับว่าวันนี้นะกระแสของเราเนี่ยไม่ได้หยุดนิ่งอยู่แค่นี้ซะแล้วนะครับกับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ดังอื้อหึงขนาดนี้เนี่ยนะครับก็มีทางบริษัทของที่เขาเรียกว่าอะไรอะผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายผู้จำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์ <laughs> สำหรับผู้หญิงนะภายในผู้หญิงนะครับ B1 นะครับ B1 นะครับกระแสตอบรับดาราช่อง 3 นะครับมาโฆษณาทางช่อง INTV และ TVD กันอย่างคึกโครมเลยนะครับวันนี้นะครับก็ได้รับการประสานงานมาครับว่าโอ้คุณขวัญชัยมีองค์กรมีทีมงานแล้วฝากผลิตภัณฑ์ดีๆให้ประชาสัมพันธ์หน่อย เราก็ไม่ยากครับในนาม K Marketing World อยู่แล้ว K คือราชานะครับ <laughs> ราชาแห่งด้านการตลาด Marketing นะก็คือการตลาดในระดับสากลอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวครับมีอะไรดีๆมาฝากได้ครับ <laughs> รับฝากครับในการประชาสัมพันธ์แต่สินค้าต้องดีนะสินค้าต้องดีนะครับก็มีการติดต่อมาครับในการติดต่อประสานงานมาวันนี้เขาขายผ่านรายการทีวีกันเป็นล็อตเราบอกไม่เอาเป็นล็อตลูกค้าเราไม่พร้อมซื้อเป็นล็อตเราซื้อกันเป็นกล่องดีกว่า <laughs> นะครับผลิตภัณฑ์ B1 นะครับ B1 ตอนนี้เนี่ยฝากบริษัท K Marketing ให้เป็นผู้ประสานงานในการบริหารการตลาดครับ ก็เลยตัดสินใจรับเป็นกล่องให้นะครับใครจะรับเป็นล็อตก็ไปว่ากันในทางนะครับแต่ถ้าทางนี้เราต้องการพิสูจน์ครับว่าผู้หญิงนั้นมีปัญหาภายในกันเยอะมากนะครับเรื่องของการกระชับหย่อนยานไม่กลับมาเป็นสาววันนี้แหมพูดแล้วก็หน้าแดงเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่ค่อยชินกับเรื่องแบบนี้แต่ขอยืนยันครับผลิตภัณฑ์เพราะผมนั่งดูมานานครับนั่งดูแล้วก็รู้จักเจ้าของโรงงานดีนะครับว่าเป็นคนที่นำผลิตภัณฑ์ออกมากลุ่มนี้มาดังอื้อหึงและดังระดับโลกด้วยนะฮะต้องถือว่าดังระดับโลกนะดังจริงๆนะครับผลิตภัณฑ์เขาดีจริงๆนะครับ B1 1 กล่องตอนนี้เห็นว่าราคาอยู่ที่900 บาทนะครับแต่ผมก็บอกไปว่าถ้าจะให้เราทำเนี่ยลูกค้าเราไม่พร้อมซื้อ900 <laughs> ไม่ยอมซื้อ900นะครับนั้นลูกค้าของเราที่ติดต่อมาทางช่องเรานะครับทางเรื่องของทางเราทาง K Marketing World เนี่ยติดต่อมาที่เบอร์ 02105666 เนี่ยนะครับได้ในราคา800 บาทแต่ฟังก่อนดีๆ <laughs> อย่าเพิ่งไปตกใจกับราคา800 บาทไอ้900มันทางรายการทีวีเขาแต่ถ้าเรา800 บาทเท่านั้น และยืนยันนะครับ800เนี่ยเราขอพิเศษไม่อีกนะครับสินค้าที่กำลังจะออกตลาดได้แล้วเอายอแล้วผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายดูแลสุขภาพโอ้โหนะครับแถมฟรีในราคา800สำหรับสุภาพสตรีนะ B1 เนี่ย800แต่แถมฟรีนะครับสำหรับสุภาพบุรุษนะฮะแถมฟรีไปให้ด้วยนะฮะ1แผง5แคปซูลครับโอ้โห <laughs> งานนี้ต้องขอบอกเลยอย่ามาถามผมนะว่าดีไม่ดีตัวของผู้ชายเนี่ย ต้องขอไปถามท่านผู้ใหญ่วินัยก็แล้วกันนะครับที่กำแพงเพชรและบุคคลหลายๆท่านที่เราแจกฟรีไปตอนนั้นโอ้โห <laughs> ก็ยืนยันครับว่าเขาแถมฟรีมาให้แล้วก็แถมฟรีไปนะครับ800ได้แถมฟรีอีก1แผง5แคปซูลนะครับสำหรับโครงการพิเศษเขาฝากมาประชาสัมพันธ์นะครับตรงนี้ท่านใดอยากจะได้ก็ติดต่อกิ้งก้างเข้ามาครับนะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่จัดส่งให้นะครับพัสดุเก็บเงินปลายทางนะครับนั่นคือ1ชุด800 บาทโอ้โหรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้ว ท่านใดที่สงสัยเอ๊ะทำไมขายเกษตรแล้วมาตัวนี้เขาฝากมายืนยันแล้วเขาฝากมานะครับท่านยังไม่พอก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่บริษัทเราจะออกจริงๆนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าผงซักฟอกนะครับตรงนี้นี่ต้องบอกว่าโอ้โหนี่คือไฮไลท์เลยทีเดียวนะครับ Sensation Wash นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ทางเรื่องของอะไรครับผงซักฟอกนะครับตัวนี้ก็คือเรื่องของการกำจัดแบคทีเรียเชื้อราแล้วก็การเนี่ยไม่ลดการใช้ตัวนี้แล้วไม่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มครับหอมนะกลิ่นหอมมากและซักสะอาดแล้วก็น้ำเนี่ยสะอาดจริงๆนะครับ1นะครับ1กล่องเนี่ยนะครับ1กิโลกรัมนะครับตัวนี้ต้องขออนุญาตดูแล้ว1กิโลกรัมนะฮะถ้าจำไม่ผิดอ๋อ1,000 กรัมนะครับ1,000 กรัมหรือ1กิโลกรัมนั่นแหละนะครับตอนนี้ต้องถือว่า25 ชิ้นใช้1ช้อนเล็กๆแค่นั้นพอนะครับ1ชิ้นนะฮะ25 ชิ้นนะครับเสื้อผ้า25 ชิ้นใช้1ราคาเนี่ยต้องบอกว่าราคาเปิดตัวค่อนข้างจะฮือฮาเลยทีเดียวนะครับมันดีเยอะแยะมากมายครับเพราะว่าข้อดีมันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นการไม่ต้องไปใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มและที่สำคัญนะครับเมื่อซักแล้วนะครับไม่ทำให้ปฏิกิริยาในการตอบเรื่องของกำจัดเชื้อราออกไปแล้วเนี่ยเอาผ้าขาวไปซักซ้ำเนี่ยมันไม่เกิดการเกาะเนื้อผ้ามันป้องกันให้ด้วยนะครับโอ้มันเยอะนะแล้วก็ที่สำคัญไม่ทำลายในเรื่องของผิว ไม่ใช่เคมีนั่นเองครับเป็นผงซักฟอกสกัดผสมสมุนไพรนะครับที่ป้องกันในเรื่องของกำจัดในเรื่องของแบคทีเรียและที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องของอะไรครับไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายผิวนะครับสามารถซักได้ทั้งผ้าผู้ใหญ่และผ้าเด็กและถนอมผ้ามากถนอมผ้ามากแล้วไม่ต้องไปใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มตากในที่ร่มกลางค่ำกลางคืนได้ไม่มีกลิ่นอับโอ้โหอะไรจะ4 in 1 T 5 in 1 ขนาดนี้นะครับก็ฝากไว้ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่กำลังจะออกโฆษณาทางช่องฟรีทีวีแต่วันนี้ต้องบอกว่า K Marketing World หิ้วมาไว้ในมือเรียบร้อยแล้วนั่นเองเอ๊ะตกลง K ขายอะไรกันแน่เนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าเยอะนะครับเห็นไหมครับว่านี่แหละสาขา SP Organic Center กำลังจะไปตั้งสินค้าหลากหลายเริ่มเข้ามาเมล็ดพันธุ์ก็จ่อมาเต็มหมดเลยนะครับเมล็ดพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อุปกรณ์ทางการเกษตร ที่จะเข้ามาเติมวันนี้ต้องขอบอกครับว่า K Marketing World วันนี้ถือว่าเป็นหัวหอกในการทะลุทะลวงกลไกการตลาดที่เหนือชั้นมากเพราะว่าเราเองมุ่งเน้นในการในเรื่องของการขายส่งและก็ขายเรื่องของผ่อนชำระโดยไม่มีดอกเบี้ยนั่นเองนะครับวันนี้นะครับยกเว้นนะครับผลิตภัณฑ์ผู้หญิงยังไม่มีการผ่อนชำระนะครับ <laughs> ผมกับพ่อก็ยังนะครับเราไอ้ผ่อนชำระเนี่ยเป็นส่วนของกันตรงนี้ครับส่วนของเรื่องของสินค้าการเกษตรสินค้าการเกษตรผลงานเป็นไงนั้นผมอยากให้ไปติดตามผลงานการเกษตรในเรื่องเคสผู้ใช้นิดนึงครับว่าเคสตอนนี้ต่างๆเกิดขึ้นมันแทนคำตอบที่จะมานั่งพูดว่าสินค้าดีจริงๆครับสินค้านั้นจะบอกว่าดีๆมันไม่มีผู้ใช้มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับวันนี้เราไปรวมมิตรกันเลยดีกว่ากับเคสใหม่ๆที่หลากหลายจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราครับไปชมกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงครับชื่ออะไรครับลุง
ในเทียบเขียวบนครับ
ครับผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อำเภอบางมูลนาคครับ
อำเภอบางนาคจังหวัด
จังหวัดพิจิตรครับ
พิจิตรนะฮะ
ครับ
คุณลุงเทียบครับที่ลุงทำนาอยู่ตรงเนี้ยทำมากี่ปีแล้ว
โอ้โหทำมาหลายปี
หลายปีเลยนะ
<laughs> ทำมาหลายปีมากเลยล่ะ
ตรง หลายปีเลยนะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วลุงเนี่ย
75
โอ้โห75ยังทำนาฮะกี่ไร่ครับลุง
เฉพาะตรงนี้ก็เฉพาะเนื้อที่ทำนี่มันที่จริงนามัน100
ครับ ครับ
กว่าแต่มันเป็นบ่อเป็นถนนเป็นอะไรตัดเป็นรางน้ำก็จะเหลือประมาณสัก90
100 กว่านะ ครับ ครับ ประมาณ90ไร่นะฮะและแสดงว่ายังมีที่อื่นอีกใช่ไหม
ไร่ มีที่อื่น
อีกประมาณกี่ไร่
มีที่อื่นอีกประมาณ30 กว่าไร่
30กว่าไร่ท่านผู้ชมครับนี่ฮะคนอายุขนาดนี้ครับทำนาเป็น100กว่าไร่นะฮะแล้วจริงๆแล้วโอ้โหท่านไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะครับคราวนี้ลองมาถามคุณลุงเทียบว่าลุงครับขออยากจะให้ลุงเนี่ยช่วยอธิบายเรื่องการทำนาเพราะว่าผมมาดูพื้นนาของลุงแล้วเนี่ยสุดยอดเลยทีเดียว ลุงไถทำใช้ขุบหรือใช้อะไรไถครับ
อ๋อก็ใช้รถปั่นนั่นแหละ
ใช้รถปั่นเลยรถขุบเลยนะ
ใช้รถปั่น
ขุบเสร็จแล้วลุงรีดกระดานเลยใช่ไหมหรือยังไง
ก็จริงๆแล้วมันปั่นแล้วต้องย่ำ
ปั่นแล้วอ่ะ ต้องย่ำคือใช้ขุบก่อน
ใช้คลุกไว้สัก 3 วันแช่ไว้สัก3
จาก
วันแล้วก็
ครับ ให้เนื้อมันไหม้ก่อน
ใช่เลย2วัน 3 วันแล้วก็มาย่ำ
หมายความว่าลุงใช้รถไถเนี่ยขลุบก่อนปั่นก่อน
ปั่น
ใช้รถไถใช่ไหมครับ
รถไถ
รถไถนะเพราะว่ารถเดี๋ยวนี้มันมีรถตีนขาบแล้วก็รถล้อยาง
ใช่ใช่ ล้อยางใช่ล้อยาง
นะครับจะเป็นคูโบต้ายันมาก็แล้วแต่
ครับ
นะครับลุงใช้รถไถล้อยาง
ล้อยาง
ก็คือปั่นก่อน
ปั่นก่อน
ปั่นเสร็จสับเรียบร้อยทิ้งไว้ประมาณ
สองวันสองคืนนะพอ2
2-3 วัน
วัน 3วัน
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็มา
เสร็จแล้วถึงจะขลุบอีกที
คลุบแล้วก็เว้นไว้สัก2 วัน
ขลุบนี่ใช้รถอีโก้ง
อีก้งธรรมดา
อีโก้งคือรถไถเดินตามนะครับขลุบนะขลุบไปเที่ยวหรือ2เที่ยวครับลุง
เดิน ครับ คือคลุบไปครั้งแรกก็คลุบ2 ครั้งคลุบ
ขลุบ 2ครั้ง
ไปครั้งหนึ่งแล้วเว้นสัก2 วันแล้วมาคลุบใหม่
อ๋อหลังจากปั่นแล้วเว้น2วันขลุบครั้งแรกก็เว้นอีก2วัน
เว้นอีก2 วัน
ทำไมถึงต้องเว้นอย่างนี้ลุง
คือดิน มันจะมีความไหม้
อ๋อดินมันก็จะแตกตัว
ใช่ใช่มันไหม้แล้วมันจะเละได้ดีกว่า
ในสลาย เละได้ดี
เละได้ดี
ถ้าไม่งั้นมันยังเป็นก้อนอยู่
ใช่ใช่
เพราะถ้าเป็นก้อนนี่เรามาปลูกแล้วเมล็ดข้าวเนี่ยเมล็ดมันเล็กเนาะหว่านลงไปมันก็ไม่ขึ้นไม่ได้ดีใช่ไหม
คือถ้าไปกรงที่เป็นก้อนน่ะมัน ถ้าไปกรงที่มันเป็นก้อนน่ะ
ครับ
มันจะไม่ติดอ่ะ
โอ้ใช่
มันจะไม่งอกอ่ะมันจะแห้งไปไว
ใช่ คือเม็ดมันห่างดินว่างั้นเถอะนะ
ใช่ใช่
คราวนี้
ไม่จับดิน
ไม่จับดินพอคลุบ
ไม่จับเม็ด ดินไม่จับเม็ด
พอปั่นแล้วก็มาขลุบนะฮะเว้น 2วันแล้วรีดกระดานตอนไหน
ใช่ แล้วคลุบอีกทีคลุบแล้ว
มา ขลุบอีกเที่ยวหนึ่ง
คลุบครั้งสองนี่รีดได้เลย
พอขลุบครั้งสองก็ไม่ต้องรอแล้วรีดเสร็จ
รีดได้เลย
พอขลุบเสร็จก็รีดตามเลย
รีดตามเลย
นะครับรีดกระดานแทกล่องเลย
ครับ
ในวันนั้นได้เลยใช่ไหม
วันนั้นได้เลย
ปีนี้ใช้ข้าวพันธุ์อะไรหวาน
กข31
กข31
ครับ
ชาวบ้านเรียกว่าอะไรที่เรียกกัน
ไม่ น่าจะเป็น CO นะจะใช่หรือเปล่า
อ๋อ บางทีก็เป็น CO คราวนี้ลักษณะสายพันธุ์ของคุณลุงเนี่ยกข31เนี่ย คือต้นจะสูง
จะสูง
เป็นยังไง ต้นสูงแต่กอดีไหมครับ
แต่กอใช้ได้
แล้วก็ อายุการเก็บเกี่ยวกี่วัน
ก็4 เดือนเต็มเลยเกี่ยว
4 เดือนเต็มก็120 วัน
เป็นปาว่า4 เดือนเต็มนี่หมายถึงว่าเกี่ยวพันนะพันข้าว
เกี่ยวคือลุงเนี่ยทำพันธุ์ข้าวขาย
ทำพันข้าว
ท่านผู้ชมครับลุงเทียบเนี่ยทำพันธุ์ข้าวขายนะครับไม่ได้ว่าขาย ลานหรือว่าขายลงสีทั่วไปเหมือนชาวนานะฮะ
ครับ
คือเขาทำเมล็ดพันธุ์เนี่ยแล้วก็ขายให้กับพ่อค้าที่เอาพันธุ์มาให้ทำอีกทีหนึ่งคือเป็นการขยายพันธุ์ข้าวนะครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้นการดูแลอะไรเนี่ยหรือ อายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาจะเป๊ะเลยคือไม่ใช่เกี่ยวก่อนตอนเขียวเกี่ยวอะไรเงี้ยเกี่ยวแห้งพอดิบพอดีเลยนะครับก็ใช้เวลา4 เดือนคราวนี้ถามลุงเป็นเพื่อความรู้ครับลุงครับหวานหนากับหวานบางอีไหนดีกัน
สู้พลาวไม่ได้
มันเป็นเพราะอะไรครับ
คือข้าวพลาวมันก็ไม่มีการ มันแตกกอได้นะไม่ใช่ว่าแตกกอไม่ได้เลยข้าว
ข้าวพลาวนี้แตกกอดีกว่า
แตกกอดีกว่า
ถ้าข้าวหนามันแน่นมันไม่แตกกอ
ไม่แตกแล้ว
แล้วที่สำคัญคือ
การดูแลรักษาง่ายขึ้น
ง่ายกว่าเพี้ยหนอนแมลงก็ไม่รบกวนเท่าไหร่
ง่าย ก็เบาขึ้น
เพราะมันสามารถแสงแดดส่องได้
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็อย่างหนึ่ง การเขาเรียกว่าข้าวหนาเนี่ยมันก็จะเปลืองข้าวปลูกด้วย
เปลืองเขาปลูกก็ต้องปุ๋ยก็ต้องหนักขึ้นเพราะฉะนั้นมั้นก็ไม่ไป
โอ เพราะว่า
ใช่
ถวานข้าวหนาเสียข้าวปลูกมากกว่าแล้ว
ใช่
ต้องอัดปุ๋ยให้มากกว่าด้วย
ใช่ปีนี้ใช้ไป17 โลนะที่ใช้
ต่อ 17 โลตอนนั้นเขาปลูกใช่ไหมครับ
ต่อ 1 ไร่ ข้าวปลูก
เขาปลูกใส่17 โลนะครับแล้วเป็นยังไงครับลุง
ก็เดี๋ยวก็ดูแล้วก็พอได้นะ
พอได้นะแล้วก็ในเรื่องปุ๋ยแล้วครับใช้ปุ๋ยเยอะไหม
พอได้ ปุ๋ยมันก็จะใช้กันส่วนรวมๆมันก็จะต้องลูกกว่าหน่อยๆครับ
ต่อไร่ใช่ไหมครับหว่านกี่ครั้งครับลูกกว่า แบ่งหว่านกี่ครั้ง
หว่าน3 ครั้ง
แบ่งหว่าน3 ครั้งลูกกว่าๆคือ50 กว่าโลครับนะ แบ่งหว่าน3 ครั้งนะครับ
ประมาณ60 โลต่อไร่
และ สิ่งที่สำคัญก็คือลุงใช้ SK
ครับใช้
ใช้ไปกี่ครั้งครับ
ตัวนี้ ใช้3 ครั้ง
ใช้ตั้งแต่ช่วงไหนบ้างที่ใช้
ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นระยะ
แต่ต้นข้าวเล็ก
30 วัน
30 วันข้าว1 เดือนใช้เลย
ใช่ใช่
ฉีดปุ๊บแล้วก็หว่านปุ๋ย
หว่านปุ๋ย
แล้วมาใช้ตอนอีกกี่วัน1 เดือนผ่านไป
ก็ไปอีก20 วัน
อีก20 วันเป็น50 วัน
ใช่
ว่าฉีดของเรา SK เนี่ยนะ
ใช่
แล้วก็มาฉีดอีกทีตอน ออกรวง
ข้าวเริ่มตั้งท้อง
ตั้งท้องนะฮะ
เริ่ม
หรือว่าจะเป็นต้นกลมๆแล้วกัดหางปลาทูนะชาวบ้านเรียกว่ากัดหางปลาทูนะครับ
ใช่ เริ่มตั้งท้อง
ครับผมก็ใช้3 ครั้งลุงครับหลังจากที่มาใช้ SK 999 แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าดีนะ
ดีนะฮะ
ก็รู้สึกว่าดีใช้ได้
ดูแล้วเม็ดแจ่มใสลุงใช้ยาเชื้อราไหมเนี่ย
นะ เชื้อราปีนี้อ๋อใช้แต่ว่าใช้ไม่มาก
ใช้มั่ง ใช้ไม่มากแล้วพวกสารเคมี
ใช้ครั้งเดียวเองนะ
เหรอครับโหดูแล้วเม็ดใสสวยมากเลยแล้วก็พวกยาสารเคมีฮะกำจัดเพลี้ยหนอนแมลงมีไหม
ปีนี้น้อยใช้น้อยมากใช้ประมาณ 2 ครั้งเอง
น้อยมากเลยนะครับ โอ้โหใช้2 ครั้งนี่
ใช้2 ครั้ง
ถือว่าลดต้นทุนเลยนะลุงนะ
ลดตัวนี้ลดเลย
ปีนี้ลดทั้งปุ๋ย
ใช่
ลดทั้งค่าข้าวปลูกลดทั้ง ฮอร์โมนอื่นได้ใช้ไหมครับพูดถึง
หัวมือหนึ่งไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ใช้ SK เราอย่างเดียวเลย
ใช้ AK
นะครับแล้วก็มาใช้ปุ๋ยท้องตลาดนะครับหว่านลงไปก็
ครับ
ไร่หนึ่งก็กระสอบกว่าๆปีนี้นะ
ประมาณ60 กว่าโล 60 กว่า
ประมาณ60 กว่าโลนะครับหว่าน3ครั้ง
วัน 3 ครั้ง
นะครับ แล้วผลปรากฏว่าเมื่อใช้ SK ของเราแล้วดูรวงแจ่มใสดีนะครับ
ครับ
ลุงครับแล้วลุงมารู้จัก SK ได้ยังไง
ก็
นัตเตอร์มาแนะนำ
คุณเต้ยแนะนำให้ใช้อยู่เอามาให้ลองให้แถมยังให้มาลองก่อนด้วยซ้ำไป
ครับ นะครับ
<laughs> ไม่คิดตังค์ก่อน
แล้วก็ ไม่คิดตังค์ก่อนนะ แล้วก็ลุงครับเมื่อใช้ SK ไปแล้วคิดว่าดี
ก็ดีครับเนี่ยที่เห็นนี่แหละ
ดีนะครับ แล้วก็ลุงจะมีอะไรที่ฝากบอกพี่น้องที่อยู่ทางบ้านมั้งครับ
ก็ขอบอกเพื่อนเกษตรกรทุกคนนะว่าก็ลองใช้ดู
ครับ ครับ
ที่ผมใช้มามันก็
ครับ
ประสบผลความสำเร็จอย่างนี้แหละ
ครับ ครับผม
ท่านก็ลองใช้ดูบ้างว่าจะเป็นอย่างไร
นะก็ต้อง ใช่ไหมเพราะว่าไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะนั้นก็พี่น้องครับลองเอาไปใช้กันดูครับแล้วโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับบริษัทเรามีโครงการใช้ก่อนผ่อนที่หลังนะฮะ
ลองใช้กันดู
วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนิดครับวันนี้
ครับ
SK 999 ของเราเนี่ยสูตร555เนี่ยนะครับพี่น้องมีความประสงค์อยากจะได้เนี่ยทั่วทุกจังหวัด ทั่วประเทศไทยครับนะในโครงการใช้ก่อนผ่อนที่หลังพี่น้องใช้เงิน300 บาทเอาสินค้าของเราไปใช้นะครับในราคา 1,900 นะ 1,900 บาทเนี่ยใช้ได้20 ไร่พี่น้องครับเหลือไร่ละ96 บาทนะถูกกว่านะครับคราวนี้เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จสรรพเรียบร้อยเอามาคืนบริษัทเราเนี่ยแล้วมาทางนี้ครับคุณสุภชัยครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
คุณสุภชัยในฐานะที่ดูแลนะครับจริงๆแล้วดูแลที่อุทัยธานีแต่บ้านอยู่อำเภอบางนาคจังหวัดพิจิตรครับมีอะไรจะฝากบอกพี่น้องที่เกษตรกร
ไทยครับ ครับผม พี่น้องที่เราอยู่กันที่ ในประเทศไทยเราเนี่ยเนาะ
ครับ
ถ้า ใช้สินค้าหลายอย่างแล้วครับลองมาใช้
ครับ
SK เราดูมั่งครับ
<laughs> โอเคนะ
ครับ เรามี SP อีกหนึ่งตัวครับ
ครับตัวนี้มันเป็นไงครับคุณ
ตัวนี้จะขยายโครงสร้างของพืชได้ดีมากที่สุดเลย
ครับนี่ก็เปรียบเหมือนกับฮอร์โมนท้องตลาด
ครับ
นะครับ
จะดีกว่าฮอร์โมนท้องตลาดเป็นหมื่นๆเท่าเลยนะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับตัวนี้ใช้น้อยฮะ
ใช้น้อย
ใช้น้อยเดียวเองนะฮะถ้าน้ำ25 ลิตรนี่ใช้เท่าไหร่
ประมาณ3 ซีซีแค่นั้นเอง
ถ้าน้ำ25 ลิตรใช้3 ซีซีครับโอ้โหมันสุดยอดเลยนะครับคราวนี้ต้องใช้ประกอบกัน
ครับ ใช้ประกอบกัน
เพราะว่าตัว SP Organic Matter เนี่ยนะครับตัวเนี้ยเป็นเปรียบเสมือนฮอร์โมนนะฮะนะฉีดพ่นทางใบนะครับแล้วก็ไปขยายโครงสร้างของเซลล์นะทั้งใบทั้งลำต้นแล้วก็รากแต่ที่สำคัญต้องใช้ปุ๋ยด้วยแต่วันนี้เราเป็นปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำ
นะครับตัวแรกของโลกนะครับท่านครับ บวกกันนะ สองอย่างบวกกันเนี่ยต่อไร่ประมาณ100 บาทเพราะนั้น100 บาทตรงนี้ถ้าเปรียบเทียบกับ ปุ๋ยที่อยู่ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยกระสอบหนึ่ง700-800 บาทใช้ได้2ไร่นะครับต่อครั้งเนี่ยของเราครั้งหนึ่งเราใช้ได้20 ไร่เลย
ครับ
นะโอเคครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องมาใช้กัน
ครับผม
ครับถ้ามีอะไรนี่มีติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์คุณสุภชัย
ก็มีเบอร์นะครับ
ครับผม ครับ
089 90 836
ครับผม
ครับ ได้24 ชั่วโมงเลยนะครับ
ติดต่อได้เลยนะ <laughs> อันนี้ไม่ว่ากัน
ติดต่อได้เลยครับ
ครับ
คุณลุงครับถ้ามีใครสนใจนะฮะอยากจะทำพันธุ์ข้าวหรือว่า เขาทำเป็นยังไงทำพันธุ์ข้าวแล้วได้กำไรดีไหมดีกว่าขายตามท้องตลาดไหมคุณลุงมีเบอร์โทรศัพท์จำได้ไหม
ได้ครับ
เบอร์อะไรครับลุง
เออ
08
อ้าว
<laughs> เอาไม่เป็นไรเราดูได้ครับเดี๋ยว
มันลืมไปยัง
ครับผม ครับ
086-935-3620
ครับอีกสักครั้งครับลุงครับ086ครับ ครับ
086-935-3620
ครับก็โทรมาถามคุณลุงได้เลยนะครับเพราะคุณลุงเนี่ยประสบการณ์ในการทำนาเนี่ยหลายสิบปีครับนะโดยเฉพาะถ้าอยู่ในอำเภอบางนาคเนี่ยถือว่าเป็นฝีมือเลยนะครับใครๆก็ต้องมาดูนาของลุงนะครับเพราะว่าผ่านไปผ่านมาอยู่ใกล้ถนนลาดยางด้วยนะครับมองเห็นแล้วเหมือนกับทองคำเลยครับพี่น้องครับถ้ามาที่นี่วันนี้นะฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
นะติดต่อได้คุยได้
วันที่13นะครับกรกฎาคมนะ2556เนี่ยถ้าพี่น้องมาเหมือนกับทองคำที่กองอยู่ในพื้นนาเลยครับเหลืองอลามเลยทีเดียวครับในสุดท้ายนี้ครับทีมผมและทีมงานนะครับต้องขอบอกกับพี่น้องว่าถ้าสนใจนะครับอยากจะใช้ของใหม่ๆวันนี้มันเป็นนวัตกรรมครับมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่เป็นนวัตกรรมเมื่อนั้นเพราะนั้นพี่น้องครับอยากจะได้ของดีราคาประหยัดลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้ต้องติดต่อมาที่แล้วครับจะมีเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอทีวีของท่านและ วันนี้เรา3คนต้องขอลาท่านไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรม
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ปุ๋ย SK 999 คือก้าวแรกของคนไทย
กลับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่ในช่วงที่2ครับวันนี้ก็ต้องขอบอกเลยว่ามีเรื่องดีๆอีกแล้วนะครับกับโครงการสินเชื่อนะครับใช้คำว่าสินเชื่อนะแต่จริงๆไม่ใช่สินเชื่อนะเป็นโครงการประกันสินค้าครับโครงการประกันสินค้าปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี HK99 และ SP Organic นะครับประกันสินค้าเพียง300 บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ฮือฮานะครับและไม่ต้องสงสัยอะไรนะรีบโทรเข้ามาร่วมโครงการด่วนเลยนะครับเพราะว่าบริษัทกำลังดำเนินการนะครับตอนนี้ต้องขอบอกเลยดำเนินการในการจัดตั้งสาขา SP Organic Center สาขา SP Organic Center ผมอยากให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดห้ามช้า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าวงการเกษตรเนี่ยนะครับเราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยนะครับรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับในเรื่องของการต่อรองเรื่องของอะไรครับอำนาจทางการเกษตรของเราในประชาคมอาเซียนนั่นเอง ถ้า SP Organic Center ไปส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรเพาะปลูกแล้วรับซื้อ แล้วก็ต่อรองในการหาตลาดเองเนี่ยจะทำให้พี่น้องเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่ยืนยันครับดังนั้นถามว่าเราทำได้อย่างไร วันนี้มีหลายคนถามว่าโครงการนี้มันจะเป็นจริงไหมผมตอบอย่างนี้ครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเหมือนกระดุมเม็ดแรกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี SK99 และ SP Organic เนี่ยนะครับเมื่อใช้ร่วมกันแล้วผักทุกชนิดมีการตรวจแล้วปลอดภัยส่งขายได้แน่นอน 1,000,000%นี่คือกระดุมเม็ดแรก นั่นก็คือ Product ครับ Product หรือผลิตภัณฑ์นั้นต้องตอบโจทย์ก่อนว่าผลิตภัณฑ์นั้นมันสามารถทำช่องนี้ได้จริง ๆ ก่อน เรามั่นใจครับว่าช่องนี้ของเราทำได้จริง ดีจริง และสามารถเพิ่มผลิตจริง ลดต้นทุน 1,000,000%นะครับลดต้นทุนดีจริงนะครับแล้วก็สามารถส่งขายได้จริงครับนี่แหละคือสิ่งที่เราพูดเลยว่ากระดุมเม็ดแรกคือผลิตภัณฑ์นั้นเมื่อส่งเสริมตรงนี้แล้วรับซื้อโอกาสรับซื้อสูง 1,000,000%ยกเว้นพี่น้องเกษตรกรไม่พัฒนา คือเดินทางไปสู่กระบวนการใช้ในสิ่งเขาเรียกว่ามีสารตกค้างมีการใช้วัตถุอันตราย มีการ ทำร้ายดินนะครับไม่เอาตรงนี้มันก็ไม่รู้จะคุยยังไงนะครับถ้าเราแข่งขันในประชาคมอาเซียนเราไปต่อไม่ได้จริง นั้นเกษตรที่จะไปต่อนั่นคือเกษตรอุตสาหกรรม เกษตรอุตสาหกรรมนะครับเรามุ่งเน้นไปสู่เรื่องของการสร้างนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมทางเกษตรเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องเกษตรกรไทยเรานะครับวันนี้การยกระดับเนี่ยมันมีขั้นตอนอีกเยอะครับเดี๋ยวผมมาอนุญาต ไปแนะนำกรณีที่ว่าเดินสายไปจัดประชุมก็แล้วกันนะครับว่าการเกษตรที่จะเป็นอุตสาหกรรมนั้นต้องทำอย่างไรกันบ้าง และโครงการ1ไร่1ล้านเนี่ยเขาทำกันทั่วโลกเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างไร มีภาพไปให้ชมครับโครงการ1ไร่1ล้านเขาทำกันได้จริงครับวันนี้เราเริ่มต้นที่1ไร่1แสนกันก่อนดีไหมครับ1ไร่1แสนทำยังไงไม่ใช่ว่าปลูกเป็นร้อยไร่แล้วเป็นหนี้เป็นล้านล้านเนี่ยมันไม่ใช่ครับชีวิตแบบนี้มันน่าจะจบกันได้แล้วนะครับงั้นการจะปลูกอย่างไรให้ชีวิตเราเนี่ยนะครับ1ไร่มีกำไรสัก1แสนอย่างเงี้ยน่าสนใจใช่ไหมครับนั้นเรามีโครงการแนะนำดีๆอยู่แล้ว ในการเดินสายไปนะครับในการไปให้ความรู้ในการไปตั้งสาขา ตรงนี้ก็ฝากครับว่าวันนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้นำท้องถิ่นโดยเฉพาะหน่วยงานของสหกรณ์การเกษตรทั่วประเทศก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าธกสก็ดีลูกค้าธกสก็สามารถใช้บัตรนะครับในการรูดนะครับเลือกผลิตภัณฑ์ของเราได้เลยนะครับในการรูดก็ไปรูดที่สคตก็ดีรูดที่ร้านค้าเข้าร่วมโครงการก็ดีเนี่ยนะครับก็ราคาขวดละ 1,900 นั่นเองนะครับท่านก็ไปเข้าร่วมโครงการตรงนั้นได้เลยนะครับส่วนของโครงการของบริษัทเราเนี่ยเป็นโครงการประกันสินค้าเพียง300 บาทก็นำผลิตภัณฑ์ไปใช้ แล้วท่านเป็นผู้กำหนดในการชำระยืนยันว่าเป็นอย่างนี้นะครับนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ผมบอกเลยว่าอยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่ดี และได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีนั้นส่งผลให้คุณภาพชีวิตของท่านเนี่ยนะครับดีขึ้นอย่างแน่นอนอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับและที่สำคัญนอกเหนือจากนี้เนี่ยเรากำลังจะบอกว่าบริษัทของเราณขณะนี้นะครับ เป็นความตั้งใจสูงสุดจริงๆครับอยากจะไปเปิดสาขาการที่จะเปิดสาขาได้นั้นวันนี้เราก็เปิดรับครับสำหรับท่านใดที่คิดว่าอยากจะเข้าร่วมโครงการต้องการเอาสินค้าไปให้พี่น้องเกษตรกรใช้สำหรับ ลูกค้าก็แล้วกันครับท่านใดที่เป็นเกษตรกรที่เป็นลูกค้าของเราใช้ผลิตภัณฑ์ดีแล้วเนี่ยขอฝากประชาสัมพันธ์หน่อยครับประชาสัมพันธ์สินค้าให้กับบ้านใกล้เรือนเคียงนิดนึงครับเพื่อบริษัทจะได้มีโอกาสไปตั้งสาขาในพื้นที่ของท่านยังไงครับท่านเองจะได้ สะดวกในการอะไรครับวันหน้าในการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราโดยที่ไม่ต้องเอาเงินมาประกันสินค้าไงครับดังนั้นวันนี้เราเปิดรับสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการหารายได้เสริมก็แล้วกันในการแนะนำผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นของท่านนะครับให้กับญาติพี่น้องของท่านเพียงวันละ2ขวดเท่านั้น นะครับเรามี center ทั่วประเทศแล้วนะครับตอนนี้เปิดรับใครคิดว่าสามารถแนะนำสินค้าในการให้พี่น้องเกษตรกรใช้เนี่ยนะครับในการโครงการประกันสินค้า300 บาทเนี่ยนะครับท่านอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่สามารถเข้าร่วมกับทีมงานเราได้ไปแนะนำวันละ2ขวดนะครับในตลอด1เดือนเนี่ยนะครับเรามีเงินเดือนให้ เงินเดือนให้เท่าไหร่ครับเงินเดือนให้ 10,000 บาทเลยทีเดียวท่านใดคิดว่าตรงนี้น่าสนใจต้องการเป็นรายได้เสริมและสามารถแนะนำได้ก็ติดต่อเข้ามาครับในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้สาขาเกิดขึ้นตรงนี้บริษัทเราต้องใจอย่างยิ่งเลยนะเปิดรับไม่อั้นเลยนะครับเพื่อให้สินค้ากระจายเพื่อสินค้ากระจายตั้งสาขาพอตั้งสาขาเสร็จเป็นหน่วยการรับซื้อแล้วตอนนี้ก็เริ่มเร่งของรณรงค์การใช้อย่างถูกต้องปีหน้าเป็นการส่งเสริมให้การเพาะปลูกที่ถูกต้องและรับซื้อเพื่อจำหน่ายต่อนั่นเองนะครับตอนนี้ต้องขอบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่กำลังเร่งกันชนิดว่าโอ้โหแต่ก็แสตอบรับอย่างที่บอกครับว่าไม่ว่าจะเป็นธกส.สหกรณ์การเกษตรกองทุนหมู่บ้านนะครับแล้วก็ส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่รวมกลุ่มกันตอนนี้ก็ถือว่านำเงินบางส่วนของกลุ่มเนี่ยเอามาประกันสินค้าไปให้ลูกบ้านใช้โอ้โหสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีหลายภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นสภาเกษตรแห่งชาตินะครับหลายๆจังหวัดนะครับที่มา เปิดโอกาสให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสเดินสายเข้าไปในการประชาสัมพันธ์โครงการร่วมนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีและต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยที่เล็งเห็นในทิศทางเดียวกันคือเกษตรในทิศทางประชาคมอาเซียนต้องเป็นเกษตรอุตสาหกรรมต้องเป็นเกษตรปลอดภัยดังนั้นก็ฝากไว้ครับและอย่าลืมครับผลิตภัณฑ์ดีๆฝากทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์อะไรครับ B1 นะครับตอนนี้สำหรับโครงการที่ K Marketing หิ้วมาตอนนี้ก็คือเป็นของขวัญของฝากก็แล้วกันนะครับชุดหนึ่ง800 บาทประกอบไปด้วย B1 1 กล่องและเสริมสุขภาพผู้ชายนะครับท่านชายนะครับอีก1แผงนะครับ5แคปซูลแถมฟรีไปให้เลยจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับในส่วนตรงนี้เพียงชุดละ800 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ติดต่อด่วนเลยกันนะครับของมีจำนวนจำกัดต้องการให้พิสูจน์นะครับเขาฝากมาก็ประชาสัมพันธ์ต่อกันแล้วกันนะครับดังนั้นก็นะครับส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆกำลังจะเข้ามาเยอะนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เป็นระบบค้าส่ง Delivery จริงๆครับฝากด้วยกันแล้วกันผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ติดตามชมรายการดีๆของเราได้นะครับแล้วก็กิจกรรมของเราดีๆได้สำหรับวันนี้ผมทิ้งท้ายไว้แค่นี้แล้วกันครับจบเรื่องของการสัมมนาก็ลากันไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปุ๋ย SK 999 คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไร